กรณีนี้ค่ะ แรกๆ อย่างที่บอกค่ะ ที่ stage แรกผู้หญิงจะวิ่งหนีก่อน การที่ผู้หญิง feminine วิ่งหนีเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเจอกันปุ๊บ feminine จะมีการตัดสินทันที มันจะมีความรู้สึกว่าด้อยค่าตัวเอง คิดลบ คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ คิดว่าเขาเป็นคนแบบไม่เอาไหนติดเกม หรือเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคน รักเราไม่จริง หรือเขาเล่นเล่นกับเรา หรือว่าฉันไม่ใช่ของเล่นนะ ฉันรักตัวเองมากพอ หรือว่าผู้หญิงจะมองในมุมมองลบว่างั้นเถอะ นี่คือสิ่งที่ masculine เห็นว่า เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ในบางครั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดหรือยังไม่ action นะคะ เพราะมันมีความรู้สึกต่อกันไหมเวลา twin มันเจอกันอะมันจะมี soul ที่เจอกันแล้ว มันจะมีเหมือนโดนจุดสตาร์ทให้ทั้งคู่ให้รู้สึกมันเอ๊ะเอ๊ะเฉยๆ แล้ว ขั้นตอนแรก feminine เขาจะมีการโดน higher self นี่แหละจัดฉากนู่นนี่นั่นจนมันสะท้อนความด้อยค่าตัวเองออกมา สะท้อนความตัดสินออกมา สะท้อนความที่รักไร้เงื่อนไขไม่เป็น หรือต้องการให้เขา ทำกลับให้เราหรือว่ากรณีที่ feminine มีการ action หรือว่าทำนู่นนี่นั่นให้ คุณก็มีความคาดหวังว่าเขาต้องทำให้เราตอบ เขาต้องรักเราสิ เขาต้องบอกรักเราสิ เขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราเนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงรู้สึกว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลย จนผู้หญิงหนีไป หรือผู้หญิงแบบ separate นะคะในการที่วิ่งหนีเพราะมันเจ็บปวด เนี่ยแหละคือสิ่งที่ masculine งงว่ามึงเป็นอะไร <laughs> พูดจริง ๆ นะ ด้วยความที่ในบางครั้งที่ตั้งแต่เจอครั้งแรกก็ตามหรืออะไรอย่างเงี้ย ฝั่งผู้ชายมันจะมีความ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้ในระบบแรกที่อาจารย์เจอเขาที่คุยกับเขาอะอาจารย์เป็นคนชัดเจนตั้งแต่แรกเลย มันมีความแบบคุยได้ทุกเรื่องหรือเราไม่เคยโกหก เพราะอาจารย์อยู่ในพื้นฐานของการที่เราซื่อสัตย์ masculine ทุกคนมันแรก ๆ เขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ คุยได้ทุกเรื่อง มีความชัดเจนแต่อาจจะไม่ได้พูดทุกเรื่องนะ อาจจะพูดแค่บางส่วนที่เขาอยากจะเล่าให้ฟัง หรือกรณีที่ feminine ถามเขาเขาก็จะตอบหมดเลย โดยเขาไม่โกหก นี่คือสิ่งแรกที่เขาพยายามเข้าหาพยายาม action พยายามทำให้รู้ว่าเออรักนะ หรืออะไรก็ตามคู่บางคู่ไม่เหมือนกันนะอาจารย์ย้ำก่อน เพราะแรก ๆ ผู้ชายเวลาเจอ feminine อาจารย์เห็นหลายคู่โดยเฉพาะอาจารย์ด้วย แล้วก็ หลาย ๆ คู่ที่เขามาให้การอาจารย์ coaching เนาะอาจารย์เห็น masculine เป็นฝ่ายที่ action นะครั้งแรกผู้หญิงเป็นฝ่ายวิ่งหนีคนแรกก่อนคือ separate ครั้งแรก แต่ผู้ชายเป็นฝ่าย action แต่กรณี action ในที่นี้คือทำด้วย หัวใจหรือการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรก็ตามแต่ ผู้หญิงก็ยังคิดลบอยู่ดีทั้งๆที่เขามีการ action เยอะอยู่นะ อย่างเช่นอาจารย์ทำเพื่อเขาทุกอย่าง เรายอมตายแทนเขา เราซื่อสัตย์เราชัดเจน เราพูดทุกอย่าง แต่กลายเป็นว่า เขาโดนให้ higher self จัดฉากเข้าใจผิดอะค่ะหรือว่าให้มีความแบบปมของผู้หญิงมันผุดออกมาในการตัดสิน ว่าผู้ชายไม่ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้จน อาจารย์เจอคู่บางคู่นะ ที่เขาอยู่ feminine ในร่างผู้ชาย แล้ว masculine ในร่างผู้หญิงเหมือนอาจารย์เนี่ยแต่ไม่ใช่คู่อาจารย์นะคะ คิดดูแล้วกันว่า masculine ให้ทุกอย่าง ให้แม้กระทั่งเงิน ให้แม้กระทั่งการดูแล ให้หัวใจให้ทุกอย่างดูแลทุกอย่าง แต่ผู้หญิงยัง เขาเรียกเอาแต่ใจยังเข้าใจว่าผู้ชายไม่รักนู่นนี่นั่นจนเขา feminine ที่อยู่ในร่างผู้ชายไป เขาเรียกอะไรไปประชดโดยการไปมีคนอื่นอะแล้วทำร้าย masculine โดยที่เขาแบบ เข้าใจว่า masculine ทำร้ายเขาทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือการตัดสิน นี่ภาพแรกที่ masculine เห็นนะ นั่นคือการตัดสินที่แบบโคตรเด็กอะมันมีความแบบไม่เห็นคุณค่า คือทำให้ masculine รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีค่าอะไรที่เขาต้องรักแล้ว เพราะสิ่งที่ผ่านมาคือทำให้หมดแล้ว มันมีความการ action หรืออะไรก็ตามเนี่ย พอผู้หญิงแบบตัดสิน ด้อยค่าวิ่งหนี คิดว่าเราไม่รัก คิดว่าเราแบบไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย จนเขาคิดเองเออเองทำเองอะแล้วเขาก็วิ่งหนีไป จน masculine มันแบบ เฮ้ยที่ทำให้อะทำให้แล้วนะ คือรักแล้วนะ แต่บางคนมันในรูปแบบความรักหรือการกระทำมันต่างกันไงคะส่วนอาจารย์เนี่ยทำทางจิตวิญญาณเนาะบางคู่ก็อยู่ด้วยกันแล้ว บางคู่ก็ทำงานร่วมกันอะไรก็ว่าไป มันทำให้ผู้ชายแบบ ทำเขาเจ็บมากเลยนะ ทั้งที่เขา action พยายามที่แบบอยากจะอยู่ด้วยกันหรือว่าชวนไปไหนมาไหนคือพยายาม action ในรูปแบบของการกระทำแต่เขาอาจจะพูดไม่ได้หรืออะไรก็ตามมันแล้วแต่คู่อะอย่างที่อาจารย์ย้ำ นี่คือสิ่งที่อยู่ดีผู้หญิงเปลี่ยนไป ผู้หญิงแบบคิดเองเออเอง ผู้หญิงโทษผู้ชายว่าไม่ดี ผู้หญิงมองผู้ชายในแง่ลบจนหนีไปเอง แล้วคราวนี้ผู้ชายก็แบบ เอ้า กูทำอะไรผิดวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะนี่แหละคือสิ่งที่พอหลังจากนี้มันก็จะเป็นการตกผลึกนู่นนี่นั่นเข้ากระบวนการนะคะเข้ากระบวนการ twin ผู้หญิงก็จะเริ่มรู้แล้วรักไร้เงื่อนไขอะก็มาฝั่งผู้ชายเริ่มตื่นรู้แต่ผู้ชายขยาดแล้วอะบอกเลยว่าผู้ชายขยาดในการเขาก็จะมองผู้หญิงว่าผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเขา นี่คือกระบวนการอาจารย์เจอหลายคู่เป็นอย่างนี้ คู่อาจารย์เป็น คู่ที่แอดมินเป็นคู่ของที่มาดูกับอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดเลย ในรูปแบบที่ผู้หญิงตัดสินแล้วทำร้าย masculine โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะพอเขาเข้าใจผิด อย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากเนี้ยผู้ชายจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากได้ผู้หญิงคนนี้เลยเพราะความรู้สึกมันเจ็บปวดมากกับสิ่งที่เธอทำฉันในสถานการณ์ที่ higher self สร้างด้วยค่ะทำให้ผู้ชายเข้าใจผิดโดยการตัดสินผู้หญิงไปเหมือนกัน เพราะความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้นั่นคือ อาจจะหมดล็อตแล้วหรือว่าอาจจะทำเต็มที่สำหรับ masculine แล้วไงแต่ผู้หญิงก็ยังไม่เข้าใจ คุณก็ตัดสินเขาไปแล้ว แล้วคุณก็หนีวิ่งหนีเขาไป จน ความรู้สึกว่าอะพอเขาเริ่มรู้สึกว่าโหแม่งสุดยอดแบบทำขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยจนเขารู้สึกว่ามีประตูกั้นผู้หญิงณช่วงขณะนี้ feminine ก็จะเริ่มตื่นรู้ เริ่มเข้ากระบวนการรักไร้เงื่อนไข higher self เริ่มให้แบบรู้นั่นนู่นนี่แล้วกลายเป็นว่าผู้หญิงเข้าหาผู้ชาย แต่ผู้ชายปฏิเสธแล้ว ขั้นตอนนี้อาจารย์หมดเลยผู้ชายตัดสินแล้วค่ะ ผู้ชายไม่เอาแล้วมันรู้สึกขยาด รู้สึกว่า ฉันไม่ต้องการเธอแล้วอะเพราะเธอทำร้ายฉันมาก่อน นี่คือการตัดสินของ masculine เพราะว่าเขาตัดสินในรูปแบบที่เขาโดนกระทำ นี่สิ่งที่เขามองนะ อันนี้เขายังไม่ตื่นนะคะ แต่พอ ผู้หญิงมีพลังงานที่สวยงามมีพลังงานแบบ ไม่เหมือนแต่ก่อนและคุณไม่ตัดสินและคุณไม่รักคุณไม่ได้ดูแคลนเขาหรือคุณไม่ได้แบบด่าเขาหรือพูดจาไม่ดีหรือว่าไม่ได้คิดลบกับเขาหรือว่ามี energy บวกๆทั้งตัวเราเองอะในการรักตัวเองเป็นแล้วก็รักเขาในรูปแบบ ไร้เงื่อนไขอะพอพลังงานคุณเป็นอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้ masculine รู้สึกว่า เขาจะโดนผลักดันให้ตื่นรู้หรือเข้ากระบวนการ twin นะคะ higher self ก็จะให้ไปเจอนู่นนี่นั่นซึ่งแรกๆมันจะมีอีโก้อัตตาตีแน่นอนว่ากูไม่เอา กูไม่อยากกลับไปกูไม่อยากให้มันทำร้ายหรือกูไม่อยากจะแบบสักนาญาติเลยไม่อยากจะแบบเห็นหน้าด้วยซ้ำคือมันจะมีอีโก้ตีกับหัวใจแต่หัวใจอะรักไหมรัก คือยังรักอยู่ยังรู้สึกว่าอยากได้ผู้หญิงคนนี้แต่พอมันสถานการณ์เก่าๆที่เราโดน feminine ทำร้ายอะมันทำให้รู้สึกว่าไม่อยากได้ไปไกลๆไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น higher self มันก็จะผลักดันจนเขาเอาอีโก้อัตตาออกได้ระดับหนึ่งจน ยอมจำนนเพราะมันจะบีบ masculine แบบเจ็บมากจ้าหมดเลยค่ะเวลาสถานการณ์ที่เราปฏิเสธใจเนี่ยมันรู้สึกเราทรมานมากเพราะว่ามันจะมีแต่ผู้หญิงอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับมันเหมือนคนแบบ กินอะไรอะที่มันแบบกระตุ้นให้เราตื่นตัวตลอดเวลางั้นอะ เพราะฉะนั้นพอเราเข้ากระบวนการแรกๆมันทรมานจริงๆ 24/7 มันแบบเหมือนโดนอีคนเนี้ยหลอกอยู่ในหัวตลอดเวลาแบบ กูเกลียดมันแม่งมาอยู่ในหัวกูทำไมมันก็จะยิ่งหงุดหงิดเข้าใจไหมว่าเวลาที่ พฤติกรรมเก่าที่ผู้หญิงมันทำร้ายเราอาจารย์โดนเหมือนกันค่ะแล้วเวลาที่เราแบบมันมีเขาอยู่ในหัวตลอดเวลามันโคตรเจ็บเลยมันแบบ ทำไมมึงอยากจะแบบไปซะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอผลสุดท้าย มันเหนื่อยแล้วไงมันหนีจนมันเหนื่อยมัน ปฏิเสธจน masculine มันเหนื่อยจนบอกอ่ะโอเคยอมจำนนยอมรักก็รักเพราะว่าเขาจะไปโดนผลักดันให้เจอคลิปเจอ พวก twin flame คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ผู้หญิงเจอหลังจากนั้นผู้ชายก็เริ่มรับใจตัวเองว่ารักก็ได้ แล้วเขาด้วยความที่กว่าเขาจะรับใจตัวเองได้ผู้หญิงต้องทำพลังงานให้ได้ก่อนนะไม่ใช่ว่าพอเจอผู้ชายแล้วคุณแบบ เป๋เลยแปรปรวนด้อยค่าตัวเองอีกกลายเป็นว่าโหเขาเกลียดฉันและเขาไม่รักฉันเลยเนี่ยอาจารย์บอกพลังงานเนี้ยมันจะทำให้ผู้ชายหนีตลอดชีวิตแล้วเขาจะไม่รัก เราเลยอ่ะเขาจะไม่ยอมรับใจแต่พอคุณแบบอ่ะ ไปโผล่ให้เขาเห็นตอนที่เราแบบรักไร้เงื่อนไขแล้วตอนที่เธอสวยขึ้นอ่ะตอนที่ feminine สวยขึ้น masculine จะรู้สึกมันมนต์สะกดรู้สึกว่า คลั่งไคล้หลงไหลมากอ่ะนี่คือกรณีที่ผู้หญิงตื่นแล้วนะผู้ชายจะรู้สึกคลั่งไคล้รู้สึกอยู่ในหัวตลอดเวลารู้สึกเหมือนมนต์สะกดที่โดนของอ่ะแต่ไม่ใช่โดนของนะมันเป็นมนต์สะกดของ twin เนี่ยค่ะแล้วพอคุณแยกไปให้ผู้ชายมันอ่ะมึงไปเตะเขาไปให้มันแบบไปเจอกระบวนการ twin ก่อนโดยการเยียวยาหรือรับใจให้ได้ช่วงนี้ฝั่ง feminine คุณก็ต้องทำพลังงานให้สวยงามรักไร้เงื่อนไขรักตัวเองมากๆเห็นคุณค่าตัวเองมันจะยิ่งผลักดันให้อีตัว masculine อ่ะรับใจตัวเองได้ไวขึ้นพอเขารับใจปุ๊บคราวนี้คุณรู้แล้วพลังงานเขามาหาเราแหละ นี่ก็จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่ จะแปรปรวนจะตีกันไปกันมาพลังงานตีกันแบบ อลหม่านมากอาจารย์หมดเลยช่วง stage นี้จะเป็นอะไรที่ทรมานหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดสังเกตหลักๆที่ผู้ชายมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ พอแบบเขาก็จะแบบพยายามแบบหนีไม่ยุ่งไม่เอาไม่สนใจ ไม่เอาคนที่เคยทำร้ายกูไม่เอาแบบ เขาจะคิดลบไปแล้วเพราะเขาเจอสถานการณ์ที่ไม่น่ารักไงคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องทำพลังงานให้ผู้ชายยอมรับหรือทำพลังงานสวยๆให้ดึงดูดให้ผู้ชายกลับไปหาเราเหมือนเดิมอ่ะเพื่อแบบกระเทาะกันไปกันมาแบบปรับความเข้าใจกันปรับทัศนคติกันอะไรที่เราแบบเข้าใจกันผิดทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มาปรับความเข้าใจให้มันเข้าใจกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น stage ถัดไปเรื่อยๆค่ะมันจะ อาจารย์บอกเลยมันรายละเอียดมันเยอะมากแต่นี่ step แรกก่อนนะ โดยประมาณนี้แหละค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ